น เลยก็เลยประหยัดไฟไปด้วย ปกติถ้าปั๊มนะคะ ปั๊มใหญ่ขนาดนี้มันก็จะใช้เงินเยอะนะคะ ประมาณ เอ่อถ้าไม่เปิดเล็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อน เอ่อไม่พอเพียงการโลกเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะ เหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน เยอะเกินค่ะ ประมาณไร่หนึ่งนะคะเราลงไปสักสี่พันตัว ทีนี้เอ่อเราขายไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะปลายังค้าง ดูกล้วยเราตะมุตะมิเลยนะ มีอะไรเลย เออเนาะมันเป็นไฟบ้านไปด้วย ก็ประมาณสองพันสี่สองพันห้าต่อเดือนอะไรประมาณกับยังไม่ได้เลย จะแปดเก้าเดือนแล้วปกติขายก็ได้หลายรอบนะคะ อันนี้เราเราลงเยอะเยอะจริงๆยอมรับปีนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ เออไม่พอเพียงการโลกเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะ เหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน นะค่าไฟถ้าปั๊มนะคะถ้าปั๊มน้ำนะคะแต่เราไม่ได้ปั๊มให้ออกซิเจนนะเพราะเราใช้วิธีการ เอ่องดอาหารเป็นอาทิตย์ไปเลยนะคะถ้าปลาเกษตรกรค่ะคุณขา มาค่ะทุกคนให้อาหารปลากันกับเรา ไซส์ก็นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> ก็เลยออกออกหน่อยหน่อยนึงหน่อย นี่ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะเอ่อ เราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทนกับยังไม่ได้เลย จะแปดเก้าเดือนแล้วปกติขายก็ได้หลายรอบนะคะ อันนี้เราเราลงเยอะเยอะจริงๆยอมรับปีนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะเอ่อ เราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทนนะค่าไฟถ้าปั๊มนะคะถ้าปั๊มน้ำนะคะแต่เราไม่ได้ปั๊มให้ออกซิเจนนะเพราะเราใช้วิธีการ เอ่องดอาหารเป็นอาทิตย์ไปเลยนะคะ ถ้าฝึกไม่ถ่ายหรอกให้ไปถ่ายรูปทำไมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายของเด็กค่ะหมดเวลาของเด็กแล้ว มันเป็นเวลาของปลาแม่ มันเป็นเวลาเด็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อน เอ่อไม่พอเพียงการโลกเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะ เหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน เลยก็เลยประหยัดไฟไปด้วย ปกติถ้าปั๊มนะคะ ปั๊มใหญ่ขนาดนี้มันก็จะใช้เงินเยอะนะคะ ประมาณ เอ่อถ้าไม่เปิดเอ่อ เราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทน อาทิตย์หนึ่งนะคะเพิ่งให้เพราะว่าฝนตกที่สกลนครทีมากถ้าฝนตกจะ ให้อาหารน้องปลาไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าประมาณว่าแอร์เนาะมันเป็นไฟบ้านไปด้วย ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ต่อเดือนอะไรประมาณจะมูจะนี้เนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาสองมันเป็นช่วงหน้าฝนค่ะหน้าฝนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อืม อ๋อให้อาหารปลาค่ะคุณคะ ดูนะคะเดี๋ยวจะให้จริงๆอีกรอบนึงนะคะเพราะว่า ตอนนี้ ชมวิวน้องเขาไปก่อนเยอะเกินค่ะประมาณไร่หนึ่งนะคะเราลงไปสักสี่พันตัว ทีนี้เออเราขายไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะปลายังค้างโตเร็วๆนะน้องปลา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เออไม่พอเพียงการโลภเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะเหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน เด็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อนเราลงปลาบ่อ เดิมก็อยู่บ่อนี้แล้วเราย้ายสองสามรอบแล้ว เราลงเด็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อน ด้วยเหตุที่เราลงเยอะเกินนะคะดังนั้น ให้พอประมาณนะคะอย่าโลภเหมือนเรานะบางทีการตกนี่ ช่วงหนึ่งเราให้ลำนะคะแต่ว่าบ้านเรา ลงสีนะคะของลุงมืดนะคะไม่มีลำเราก็เลยงด นะค่าไฟถ้าปั๊มนะคะถ้าปั๊มน้ำนะคะแต่เราไม่ได้ปั๊มให้ออกซิเจนนะเพราะเราใช้วิธีการ งดอาหารเป็นอาทิตย์ไปเลยนะคะถ้าฝนค่าไฟถ้าปั๊มนะคะถ้าปั๊มน้ำนะคะแต่เราไม่ได้ปั๊มให้ออกซิเจนนะเพราะเราใช้วิธีการ งดอาหารเป็นอาทิตย์ไปเลยนะคะถ้าฝน ก็เลยออกออกหน่อยหน่อยนึงหน่อย นี่ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ เอ่อไม่พอเพียงการโลภเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะเหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน เราลงปลาบ่อ เดิมก็อยู่บ่อนี้แล้วเราย้ายสองสามรอบแล้ว เราลง อาทิตย์หนึ่งนะคะเพิ่งให้เพราะว่าฝนตกที่สกลนครทีมากถ้าฝนตกจะ ให้อาหารน้องปลาไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าประมาณว่าเด็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อน โตเร็วๆนะน้องปลา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเอามาอีกคู่หนึ่งนะคะ นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะกลับยังไม่ได้เลย จะแปดเก้าเดือนแล้วปกติขายก็ได้หลายรอบนะคะอันนี้เราเราลงเยอะเยอะจริงๆยอมรับปีนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ จะมูจะนี้เนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาสองมันเป็นช่วงหน้าฝนค่ะหน้าฝนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวจะต้องไปเอามาอีกคู่หนึ่งนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยเหตุที่เราลงเยอะเกินนะคะ ดังนั้น ให้พอประมาณนะคะ อย่าโลภเหมือนเรานะ บางทีการเเราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะ ขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทน เราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะ ขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทนปลาเราก็ เก็บตกนะคะ ปีนี้จากบ่อนู้นบ่อนี้มาใส่รวมกัน เพราะว่า เอ่อด้วยความที่เราไม่พอเพียงเนาะเอ่อ เราไม่รู้นะเขาบอกว่าให้อาหารมันจริงนะ ขาดออกซิเจนอะไรประมาณนั้น เราถึงมีปั๊ม ปั๊มนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ปั๊มเพราะว่าเรางดเป็นอาหารแทนเดี๋ยวจะไปถามอีกทีขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ คุณเดี๋ยวจะให้อาหารปลาแล้วมามามาน้องเขาหิวข้าวแล้วหิวอาหารแล้ว เออเนาะมันเป็นไฟบ้านไปด้วยก็ประมาณสองพันสี่สองพันห้าต่อเดือนอะไรประมาณ เดี๋ยวจะต้องไปเอามาอีกคู่หนึ่งนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูกล้วยเราตะมุตะมิเลยนะ มีอะไรเลย เด็กน้อยเขาก็ไปวิ่งเล่นแถมวันนี้ไม่ยอมออกกล้องด้วยนะคะแต่เมื่อวานวันเกิดเพื่อน เอ่อไม่พอเพียงการโลภเนาะ มันก็เกิดผลเสียได้หลายได้หลายด้านนะคะ เหมือนกันกับเรานะแทนที่เราจะได้เงิน จะมุจะมีเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาสองมันเป็นช่วงหน้าฝนค่ะ หน้าฝนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ปลาเราก็ เก็บตกนะคะ ปีนี้จากบ่อนู้นบ่อนี้มาใส่รวมกัน เพราะว่า เอ่อด้วยความที่เราไม่พอเพียงเนาะ เยอะเกินค่ะ ประมาณไร่หนึ่งนะคะเราลงไปสักสี่พันตัว ทีนี้เอ่อเราขายไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะปลายังค้าง เดี๋ยวจะต้องไปเอามาอีกคู่หนึ่งนะคะ นี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะกลับยังไม่ได้เลย จะแปดเก้าเดือนแล้วปกติขายก็ได้หลายรอบนะคะ อันนี้เราเราลงเยอะเยอะจริงๆยอมรับปีนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ เยอะเกินค่ะ ประมาณไร่หนึ่งนะคะเราลงไปสักสี่พันตัว ทีนี้เออเราขายไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยได้นะคะเพราะปลายังค้างไม่ถ่ายหรอกให้ไปถ่ายรูปทำไมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายของเด็กค่ะหมดเวลาของเด็กแล้ว มันเป็นเวลาของปลาแม่ มันเป็นเวลากลับยังไม่ได้เลย จะแปดเก้าเดือนแล้วปกติขายก็ได้หลายรอบนะคะ อันนี้เราเราลงเยอะเยอะจริงๆยอมรับปีนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ถ่ายหรอกให้ไปถ่ายรูปทำไมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายของเด็กค่ะหมดเวลาของเด็กแล้ว มันเป็นเวลาของปลาแม่ ไม่เป็นไรไม่ถ่ายหรอกให้ไปถ่ายรูปทำไมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายของเด็กค่ะหมดเวลาของเด็กแล้วมันเป็นเวลาของปลาแม่ มันเป็นเวลา ด้วยเหตุที่เราลงเยอะเกินนะคะดังนั้น ให้พอประมาณนะคะอย่าโลภเหมือนเรานะบางทีการเราลงปลาบ่อ เดิมก็อยู่บ่อนี้แล้วเราย้ายสองสามรอบแล้ว เราลงเดี๋ยวจะไปถามอีกทีขอบคุณนะคะที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ คุณเดี๋ยวจะให้อาหารปลาแล้วมามามาน้องเขาหิวข้าวแล้วหิวอาหารแล้ว เออเนาะมันเป็นไฟบ้านไปด้วย